ครับวันนี้เดี๋ยว เรามาดูการทำ น้ำพริกปลากระป๋อง เบื้องต้นเราก็
หอมกระเทียม
ใส่โขลกหอมกระเทียมนะครับ
ครับ
โขลกหอมกระเทียม โขลกหอมกระเทียมแล้วก็ตั้งน้ำมันแล้วก็ผัด
แมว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 
โขลกหอมกระเทียม นะครับ
ผัดให้มันเหลืองก่อน
แล้วก็ผัดให้มันหอม
เหลือง
ผัดหอมกระเทียมที่เรา ตำนะครับหรือว่าโขลกเนี่ย ผัดคั่วกับน้ำมันให้มันหอมก่อน ส่วนวันนี้ก็เป็นอาหารของย่าสาย นะครับเป็นผัดถั่วงอก
ใส่เต้าหู้
ใส่เต้าหู้เป็นอาหารเจเดี๋ยวเรามาดู นะครับก็ผัดไปผัดไป ผัดเสร็จแล้วนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ ตอนนี้หอมแล้วนะครับเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้วนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับประมาณนาทีกว่าๆ เมื่อเราได้ความหอมพอใจแล้วคิดว่าหอมแล้วนะครับ คั่วไปให้ กระเทียมกับหอม ดูออกเหลืองๆนิดนึงนะครับก็คือให้สุก เหลืองๆนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วก็นี่นะครับราดเข้าไป ปลากระป๋อง แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่พริกผงนิดนึง
แล้วก็โรยด้วยพริกผงครับ นี่ครับเพิ่มความเผ็ด เพิ่มความเผ็ดนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ผัดเข้าไป ก็เทน้ำลงไปนิดนึงครับ ตามด้วย รสดีครับผม ตามด้วยรสดีนะครับผม น้ำปลานิดนึง
นั่นแหละ เผ็ด
ฮะ
เผ็ด เผ็ดหรอเอาเผ็ดไหม
เอาแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบความเผ็ดก็เพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มอะไร เพิ่
เพิ่มพริก
มพริกนะครับ
เพิ่มพริกป่น
เพิ่มพริกผงเข้าไป เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วแค่นั้นแหละ
ง่ายๆนะครับง่ายๆเรียบร้อย
จบแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ทีนี้
ปิดแก๊สเลย ย่าสายบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึง เพิ่มสีสันความอร่อยด้วย ต้นหอมครับ หั่นใส่กันแบบนี้เลย ใส่ไป เพิ่มความ หอมความอร่อยเข้าไปด้วยต้นหอม
หอมสด
นะครับ
อ่ะผัดคลุก
แล้วก็ผัดให้เข้ากัน
พอ
ปิดแก๊สได้เลยครับ เรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่พูดนะ
ผัดน้ำพริกปลากระป๋อง 1ปลากระป๋องนะครับ สูตรย่าสาย เป็นอาหารบ้านๆ วิถีอาหารบ้านๆ นะครับ เรียบร้อยครับผม น้ำพริกปลากระป๋องสูตรย่าสาย หอมๆอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันครับ